เชื้อราคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่สามารถก่อให้เกิดโรคได้ในคนและสัตว์ อาการของโรคเชื้อราขึ้นอยู่กับบริเวณที่เชื้อราเข้าไปทำลาย โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ การติดเชื้อราที่ผิวหนัง พบบ่อยในบริเวณผิวหนังที่อับชื้น ไม่ค่อยโดนแสง หรือเป็นตำแหน่งที่สัมผัสกับเชื้อราจากสิ่งแวดล้อม เช่น ร่องนิ้วเท้า ขาหนีบ มือ หนังศีรษะ มักมีอาการคัน ผื่นแดง ผิวหนังลอก อาจมีตุ่มพองหรือตุ่มหนอง หรือบางชนิดอาจมีลักษณะผื่นเป็นวง ขอบนูนแดง หรือมีขุยขาว การติดเชื้อราในอวัยวะภายใน เช่น ปอด สมอง เกิดได้จากการหายใจนำสปอร์เชื้อราเข้าไป หรือจากเชื้อราในช่องปากหรืออวัยวะอื่น แล้วก่อให้เกิดการเข้าสู่กระแสเลือดต่อไปได้ อาการมักขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ติดเชื้อ เช่น หากติดเชื้อที่ปอด จะมีอาการไอเรื้อรัง อาจมีเสมหะเป็นเลือด เจ็บหน้าอก หากติดเชื้อราในสมอง จะมีอาการไข้ สับสน ซึม ปวดศีรษะมาก ชัก หรือมีอาการโคม่า การติดเชื้อราในอวัยวะภายใน อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงที การป้องกันการติดเชื้อราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการดูแลความสะอาดของร่างกาย อาบน้ำและเช็ดตัวให้แห้งทุกครั้ง เปลี่ยนเสื้อผ้าและชุดชั้นในทุกวัน โดยเฉพาะหลังออกกำลังกาย หรือเมื่อเปียกชื้น เปลี่ยนถุงเท้าทุกวัน ซักรองเท้าเป็นประจำ ไม่เดินเท้าเปล่าในที่สาธารณะ หลีกเลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกัน เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อราหมั่นล้างมือบ่อยๆ ในการทำกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะก่อนทานอาหาร ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ มักเสี่ยงต่อการติดเชื้อรามากกว่าคนทั่วไป หากมีอาการที่น่าสงสัยว่าเกิดจากการติดเชื้อรา ควรปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อรับการวินิจฉัย และเข้ารับการรักษาที่ถูกต้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึง เจ็ด นะครับ